สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ กับพี่เจี๊ยบนะคะ เห็นพี่เจี๊ยบในช่องทัวร์ดูที่ต้องบอกเลยค่ะว่าวันนี้พามาชมที่ดินสวยๆกันอีกหนึ่งแปลงนะคะ แปลงนี้เป็นแปลงใหญ่มากค่ะ ก็เหมาะสำหรับนายทุนนะคะ ที่ต้องการอยากจะทำรีสอร์ทนะคะ หรืออยากจะทำบ้านจัดสรรต้องบอกว่าตรงนี้วิวดีด้วยนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูบริเวณรอบๆกันก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวจะบอกว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนกัน เห็นไหมคะ ด้านหลังมีวิวเขานะคะ ด้านหน้าถนน4เลนนะคะ เส้นนี้ แล้วก็ ด้านหลังทางนี้ก็จะมีวิวเขาอีกเหมือนกันนะคะ ตรงนี้จะมีรีสอร์ทด้วยนะคะ เป็นไงคะบริเวณถนนแค่เห็นถนนแล้วก็ร้องว้าวแล้วเห็นไหมคะ4เลนสวยๆ แล้วก็ไฟนะคะก็อยู่ที่หน้าแปลงเลยนะคะ ตอนนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าพี่เจี๊ยบอยู่ที่ถนน ซอย 24 ซ้ายนะคะตำบลหินซ้อนอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี ไม่ได้ไกลจากตัวเมืองลพบุรีค่ะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นเขตรอยต่อระหว่าง อำเภอพัฒนานิคมนะคะ กับตำบลหินซ้อนอำเภอแก่งคอย ซึ่งใกล้กับเขื่อนป่าสักด้วยนะคะ วันนี้เราพามาชมที่ดินนะคะ ซึ่งมีเนื้อที่อยู่ที่ 22 ไร่นะคะ 1 แปลง 22 ไร่เศษๆนะคะ แล้วก็ 23 ไร่2แปลงนี้ลูกค้าสามารถที่จะซื้อทั้ง2แปลงเลยก็ได้นะคะ หรืออยากจะซื้อแยกก็ได้นะคะ สามารถ ซื้อแยกได้ทั้ง2แปลงเลยนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูกันก่อนว่าแล้วที่ดินตรงนี้นะคะ บริเวณอยู่หน้าแปลงตรงไหนนะคะ นี่เลยค่ะ นี่คือบริเวณของหน้าแปลงของที่ดินผืนนี้นะคะ เนื้อที่นะคะ อย่างที่บอกค่ะจะอยู่ที่23 ไร่ 3 งาน 85 ตารางวานะคะ 23 ไร่เศษๆกับ 22 ไร่ 1 งานนะคะ ซึ่งน่าจะกว้างจากถนนนะคะ อยู่ที่ 80 เมตร ลึก 500 เมตร ความลึกนะคะจะอยู่เห็นต้นไม้ 3 ต้นตรงนู้นไหมคะ นั่นคือความลึกของเนื้อที่จากหน้าแปลงนะคะ หน้าแปลงก็คือถนน ด้านหน้านี้นะคะ แล้วเรามีเสาไฟอยู่ด้านหน้านะคะ จากตรงนี้ไปนะคะ จะเห็นต้นไม้ต้นที่2เนาะ อันนั้นคือความลึกนะคะจากหน้าแปลงไปนะคะ อันนี้คือ1ล็อก แล้วก็มา ต้นไม้ต้นที่4นะคะ จะมีต้นที่3ต้นที่4ต้นนู้นเลยนะคะ อันนี้ก็คือน่าจะกว้างเท่ากัน2แปลงนี้หน้ากว้าง80นะคะ ลึก500เมตรเท่ากันนะคะ เป็นไง ดูจากมุมวิวถนนหนทางการเดินทาง สะดวกสบายค่ะ แล้วจะบอกว่า ได้มารีวิวตอนกลางคืน ถนนเส้นนี้สวยมาก มีไฟเห็นไหมคะ จะมีไฟ มาเป็นแนว กว้างขวางมากเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะ การเดินทางนะคะ ถ้าลูกค้า มานะคะ เส้นทางจากกรุงเทพใช้ ถนนหมายเลข 21 นะคะ พอถึงแยกพุแคนะคะ จะวิ่งมาประมาณ 14 กิโลนะคะ จะถึง เราเรียกว่าสาย 4 นะคะ เราเรียกว่าแยกสาย 4 ช่องสาริกา จากแยกสาย 4 นะคะ ใช้ทางหลวงหมายเลข 3334 มาประมาณ 12 กิโลเมตรแค่นั้นค่ะ พอมาเจอ 3 แยกตรงนี้นะคะ เราเลี้ยวซ้ายมานะคะ ซึ่งตรงนี้ถนนเส้นนี้เรียกหมายเลข 2007 มาประมาณ 800 เมตร ที่ดินเราจะอยู่ซ้ายมือ ที่ดินจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ แล้วก็เส้นทางอย่างที่บอกค่ะ ซ้ายมือนี้สามารถไปออกเขื่อนป่าสักก็ได้นะคะ เราวิ่งไปตรงนี้ปุ๊บประมาณ 10 กว่าโลนะคะ ก็ไปเขื่อนป่าสัก ส่วนเส้นนี้นะคะ สามารถที่จะไปออกแก่งคอยก็ได้นะคะ ไปออกวังม่วงก็ได้ เส้นวังม่วงเนี่ยจะออกได้ทั้งสองด้านนะคะ เส้นนี้ไปออกแก่งคอยได้ ไปออก โผล่ออกถนนมิตรภาพก็ได้นะคะ ออกมวกเหล็กก็ได้ ต้องบอกว่าตรงนี้ค่ะ จุดเด่นเลยคือ 1 ได้วิวเขา 2 ถนน ติดกับถนน4เลนอย่างที่เห็นตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้มีรีสอร์ทด้วยนะคะ รีสอร์ทของเราจะอยู่เยื้องตรงนี้ค่ะ หลังคาแดงๆเลยตรงนี้ไปตรงเนินพอดีเลยค่ะ ชื่อรีสอร์ทสุชาดานะคะ แถวนี้มีรีสอร์ทเพราะว่าใกล้กับแหล่งท่องเที่ยว ก็ต้องฝากแปลงนี้ไว้ด้วยนะคะ แปลงสวยๆแบบนี้นะคะ ถ้า นายทุนหรือลูกค้าสนใจอยากจะมา ซื้อเก็บไว้เก็งกำไรก็ได้นะคะ ต้องบอกว่าแถวนี้เจริญแล้ว แล้วก็ถนนหนทางเดินทางสะดวกสบายค่ะ นักท่องเที่ยวก็ชอบมาเที่ยวกันวิ่งเส้นนี้เพราะอย่างที่บอกค่ะ ถนนนะคะ สวยแบบนี้นะคะ เก็บบรรยากาศสวยๆแบบนี้ไว้ได้นะคะ ค่ะก็ต้อง ฝากลูกค้านะคะ ใครที่สนใจค่ะ เหมือนเดิมค่ะ อยากดูที่ดินแปลงนี้นะคะ สอบถามพิกัด สอบถามราคา รายละเอียดของที่ดินแปลงนี้ได้นะคะ ก็ ฝากเป็นกำลังใจนะคะ อยากได้ที่ดินสวยๆ อย่าลืมกดติดตามนะคะ ในช่องทัวร์ดูที่หรือเพจหญิงอันขายที่ดินลพบุรีค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ ขอบรรยากาศชิลๆหน่อยได้ไหมเอ่ย บ๊ายบาย